ตอนนี้ map ไซตามะอัปเดตแล้วทุกคนนะท่า skill 4ทัตสึมากิมานะทุกคนแต่ผมแอบบอกนะเขาสลับ skill นะทุกคนในร่าง ulti มาดูกันทุกคนมาดูกันเดี๋ยวทุกคน นี่จาก skill 2เป็น skill 4แล้วทุกคน skill หมัดเนี่ย นี่ skill 4นะเปลี่ยนเป็น skill 4นะ skill 2คือ skill ใหม่แทนนะทุกคน
แต่มันบอกมัน rework เลยนะ
<laughs> เป็นการใช้อันนี้เป็นการใช้ระยะใกล้นะทุกคนทะลุบล็อกนะ
นี่ไง rework
damage 40นะทุกคน นี่ skill ไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่นะทุกคน
โอ้ my god
ว้า
โอ้ ย
เป็นหัว
นี่แล้วไปต่อ combo ได้นะ
กลายเป็น cannonball เลย
เนี่ยดูใหม่ทุกคน ในหนึ่งการเปิดติก็ใช้ได้ประมาณ2รอบนะทุกคนถ้าจะใช้นะ
โอ้กลายเป็นดาวเคราะห์เลยเออ
God damn โอ้ย
นี่
ไม่เอาดื้อตาย
ระหว่างนั้นเราสามารถกด skill รอได้นะทุกคน
ตาย
ตายห่าเลยโดนหมัดเต็มๆนี่ท่าใหม่ก็มีท่าเดียวนะทุกคนก็คือครบหมดแล้วนะทุกคนก็รอปล่อยให้เล่นฟรีนะทุกคนปานสิ้นเดือนนี้ก็น่าอาจจะได้แล้วทุกคนไม่ก็สัปดาห์หน้านะทุกคนแล้วนี่เขามีท่า emote ใหม่นะทุกคน emote นะ <laughs> เรากดแล้วมันจะพาไป1-1นะทุกคน เดี๋ยวผมยังไม่กดนะทุกคนเดี๋ยวมันพาไป1-1
เป็น แจกฟรี
แล้วก็เพิ่ม game pass ใหม่นะทุกคน game pass เนี่ยถ้าเราเปิด ulti เราสามารถเปลี่ยนร่างได้นะเปลี่ยนชุดเราได้นะทุกคน
โอ
เราเนี่ยเรามาดูคนนี้นะทุกคนเนี่ยเขาเปิดแล้วนะทุกคนเปลี่ยนร่างทันทีนะเปลี่ยนชุดเลยกลายเป็นกาโร่คอสมิกนะ
้ เปลี่ยนเลย เวลาโหมดหมดมันก็กลับเป็นร่างเดิม
ใช่ทุกคน ระหว่างนี้เรามาดู skill 2ขั้ว <laughs> พายุ โอ้
โอ้ย
โห
โอ้ย
ไม่โดนไม่โดนว่ะ เนี่ยทุกคนจาก search bar นะที่มันต้องเสียเงินนะทุกคนตอนนี้เขาให้ฟรีนะทุกคนสงสัยจะโดนด่าเยอะนะทุกคน <laughs> ว่าหิวเงินนะหิวเงิน นี่เขาเลยปล่อยฟรีเลยทุกคน
เงินเกินเนี่ย
ถ้า emote ใหม่ก็เขาให้ทุกคนนะทุกคนเป็น emote แรกเลย
อ้าว
เอาโดนเฉยโอ้ยนี่ไหมมุมมองคนโดน
แล้วเขาก็ มี passive ทัตสึมากิเข้ามาใหม่
ใช่ passive ใหม่ทุกคนนี่ passive ใหม่ของทัตสึมากินะทุกคนก็คือถ้าหากทัตสึมากิฆ่าได้ทุกคนหรือปิดฉากแล้วต้องใช้ skill ปิดฉากเท่านั้นนะทุกคนถึงจะได้ passive นะคือเป็นโล่นะโล่กันเนี่ย กันพวก damage และกันโดนต่อยนะทุกคนแต่ถ้าต่อยเข้าเนี่ยมันจะกระเด็นนะนี่ไม่มี damage นะทุกคน ก็ถือว่าดีอยู่มั้งทุกคนให้เท่าไหร่ครับ
โอ้แต่
โมให้เท่าไหร่ passive อันนี้ให้กี่คะแนน
เหมาะสำหรับตอนโดนลุมอ่ะ
ใช่ทุกคนเหมาะตอนโดนลุมนะนี่ไอคนนี้ให้ 8.5 นะทุกคนเนี่ย emote ใหม่ครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะทุกคน Duo Request ให้ทุกคนฟรีนะทุกคน เนี่ย
ผมว่าให้ 8
พอเรากดนะทุกคนเอามา มันพาเราไป1-1นะชวนคนอื่นในเซิร์ฟไป1-1ได้ทุกคน
มันคือมันจะมีให้กด
นี่ <laughs> มา 1-1 เฉยเลย
กดปฏิเสธกับ
ส่วนเรื่อง private server เขาก็เพิ่มมาอย่างเดียวนะคือ add box selection นะทุกคนนี่ทุกคนเมื่อกี้ตอนที่ผมอัดอยู่นะทุกคนนี่มันมีคลิปใหม่โผล่มาในช่องอัปเดตของ
คือ
map Saitama นะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะทุกคน เนี่ยในคลิปว่าเป็น dummy หลบกระสุนไฟนะทุกคนเขามีทฤษฎีกันว่า dummy เนี่ยอนาคตอาจจะเป็นบอสได้ทุกคน อัปเดตก็คงมีเพียงเท่านี้นะทุกคน อัปเดตหน้าคงเป็นตัวฟรีนะตัวนี้ก็จะฟรีแล้วทุกคนอัปเดตหน้าแล้วก็ตัวใหม่ก็จะมาแทนตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวใหม่คืออะไรนะทุกคน ไว้เจอกันครั้งใหม่แล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้า
ไอ้นี่
โอ้ย